มีหลักธรรมะสั้นๆนะ ที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตร และผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมของพระบรมศาสดา เพื่อจะได้นำไปโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เป็นไปเพื่อการถ่ายถอน อุปทานความยึดมั่นถือมั่นให้ออกจากกาย จากจิตนี้ นั้นสิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้เป็นเรื่องของ ของการกระทบ การกระทบที่กำลังจะกล่าวก็คือเป็นการกระทบของ สิ่งที่เรียกว่าอายตนะภายใน ไปกระทบ อายตนะภายนอก เมื่อกระทบแล้วเนี่ย ย่อมปรากฏการ รับรู้ ซึ่งอายตนะนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ตาเป็นอายตนะภายใน ไปกระทบรูปซึ่งเป็นอายตนะภายนอก เมื่อตากระทบรูป ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า ความรับรู้ทางตา ที่เรียกว่าจักจักษุวิญญาณ วิญญาณทางตาก็จะปรากฏ สามองค์นี้เขาเรียกว่า ผัสสะ นะผัสสะ นั้นผัสสะที่ กำลังจะกล่าวในโอกาสนี้คือคือผัสสะที่เกิดจากทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น และก็ทางกาย นะเมื่อตากระทบรูป หูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่น ลิ้นกระทบรส กายกระทบกับสัมผัส นะ นี่ก็เรียกผัสสะทั้งห้า ตอนนี้ทุกการกระทบ นะ ทุกการกระทบทั้งห้านี้ มันจะไปจบ อยู่ที่ใจ นะ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ นะจึงให้ระมัดระวังที่ใจให้ดี นะ อย่างเช่นตากระทบรูป นะก็จะไปจบที่ใจก็คือเกิดความ พอใจเกิดความไม่พอใจในรูปนั้น นะหูกระทบเสียง ก็ไปจบที่ใจ ก็เกิดความพอใจหรือความไม่พอใจในเสียงนั้น นะ ดังนั้นทุกการกระทบ นะมันจะจบที่ใจทั้งสิ้น นะจึงให้ไประมัดระวัง ไปป้องกันไปโฟกัส นะที่ใจให้ดี ว่าหลังจากการกระทบแล้วเนี่ย ย่อมจะเกิดอารมณ์ พอใจบ้าง ไม่พอใจบ้างนะซึ่งเป็นสองอารมณ์ ที่เรียกว่าเวทนานะเกิดสุขเวทนาทุกขเวทนา นะ ซึ่งเป็นสองอารมณ์ที่เป็น ปกติของปุถุชนธรรมดา หรือแม้กระทั่งผู้ได้สดับแล้วก็ตาม นะ นะซึ่งสองอารมณ์นี้นะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะระวังให้ดี นะมันจะเป็นเหตุให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า กิเลส อย่างเช่น ตาเห็นรูป นะแล้วเกิดความพอใจในรูปนั้น นะและเราไม่ ระมัดระวังไม่รู้ทันอารมณ์แห่งความพอใจในรูปนั้นนะมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าราคะ มันจะเป็นกิเลสปรากฏ แต่ถ้าตาเห็นรูป แล้วเกิดความไม่พอใจในรูปนั้น นะ และเราไม่สามารถรู้ทันอารมณ์ไม่พอใจมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า นะโทสะ นะในรูปนั้นทันที ซึ่งราคะโทสะเนี่ย มันก็มีเหตุมาจากคำว่า โมหะ นั่นคือความหลงผิดนะเนี่ยกิเลสได้ก่อกำเนิด เพราะมีเวทนาเป็น เหตุเป็นปัจจัย นะเพราะฉะนั้นทุกการกระทบ ทั้งตาทางตาหูจมูกลิ้นกาย นะ ให้ระวังที่ใจให้ดี นะเพราะใจนั่นแหละจะเป็นศูนย์รวมของทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราสามารถที่จะโฟกัสควบคุมจิตควบคุมใจนะในการรับรู้อารมณ์นั้นได้นะ ปัญหาทั้งหลายทุกข์ทั้งหลายก็จะไม่เกิด นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไปและที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ